สวัสดีครับ ผมเข้มนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือในการทำสื่อสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับผมว่าเฮ้ยมันมีเครื่องมือที่แบบเจ๋งๆมากเนาะที่จะสามารถที่จะทำให้ตัวคลิปวิดีโอของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน Instagram เนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ดูสวยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ ห้า เครื่องมือนะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเครื่องมือแรกนะครับชื่อว่า Unsplash นะครับผมอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะสามารถที่จะเข้าไปใน Google นะจากนั้น search คำว่า Unsplash ได้เลยนะครับผมสำหรับ Unsplash เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเอาไว้สามารถที่จะดาวน์โหลดพวกรูปต่างๆได้นั่นเองนะครับผมอ่ะสมมติถ้าเป็นรูปอันนี้แล้วกันเนาะสมมติถ้าเป็นรูปคู่รัก กำลังป้อน ขนมให้กันแล้วกันนะสมมติถ้าเราแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกการ เกี่ยวกับคู่หนุ่มสาวแล้วกันสมมติถ้าเป็นคอนเทนต์อาจจะเป็นใน YouTube ก็ได้นะหรือว่าเป็นในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรูปต่างๆเหล่านี้เอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ฟรีด้วยเนาะก็กดคลิกเข้าไปที่ตรงฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยหรือว่าเราสามารถหาได้นะสมมติถ้าผม search คำว่า coffee สมมติถ้าเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ coffee อะไรแบบนี้แล้วเราอยากจะได้รูปสวยๆโดยที่ไม่ต้องไปเข้าไปเข้า Google แล้วก็สาหาแบบเฮ้ยเออ coffee แล้วบางทีรูปที่เราเอามาใช้ไม่รู้ถูกกฎหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะโดนแบบเฮ้ยคนเคลมหรือเปล่าเนาะก็เข้ามาที่เว็บนี้แล้วก็ดาวน์โหลดรูปไปใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วรูปที่ดาวน์โหลดไปเนี่ย ก็ไม่ต้องไปแบบต้องคอย login ต้องกรอกอีเมลอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะสามารถที่จะกดมุมขวาตรงเนี้ย ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยนะผมว่าก็ง่ายดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็รูปเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วเหมือนทางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็พยายามคัดรูปมาให้เราแล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ทั้ง YouTube Facebook หรือเอาไปไปใช้ในพวกคนที่ทำเพจหรือว่าทำเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเอาพวกข้อมูลต่างๆเหล่านี้หรือว่ารูปต่างๆเหล่านี้ไปใช้งานได้นั่นเองนะครับสำหรับเครื่องมือตัวต่อไปนะครับผมชื่อว่า Pexels นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมเนาะเข้าไปที่ Google Search คำว่า Pexels นะครับนี่เลยมันจะเขียนว่า Free Stock Photo นะครับจริงๆแล้วอย่างเว็บเมื่อกี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นในเรื่องของตัวรูปภาพใช่ไหมครับแต่เว็บเนี้ยก็รูปภาพก็มีนะหรือเว็บเนี้ยจะมีตัววิดีโอด้วยนั่นเองถ้าเราสังเกตดูตรงนี้จะมีแท็บที่เขียนว่าวิดีโอตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีวิดีโอค่อนข้างที่จะสวยมาให้เราได้ใช้เลยนะครับสมมติถ้าผม search เหมือนเดิมเลย search คำว่า coffee นะครับเห็นไหม ก็ได้เจอแบบโอ้โหรูป coffee ค่อนข้างสวยงามมากมายสมมติอันนี้ ปุ๊บเห็นไหมก็จะมีรูป coffee มาให้เราได้ดาวน์โหลดไปใช้วิธีการดาวน์โหลดก็กดตรงนี้เลยเขียวๆด้านขวามือนะครับปุ๊บ แค่นี้เอง ก็ดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วนั่นเองนะครับผมก็เหมาะเนาะสำหรับคนที่แบบอาจจะทำ Facebook YouTube อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราสมมติถ้าเราพูดถึงเกี่ยวกับกาแฟนะแล้วมีรูปกาแฟใส่มาเป็น B-roll หรือว่ามีรูปกาแฟใส่ insert เข้ามาตอนที่ระหว่างเราพูดเนี่ยสมมติถ้าผมพูดเฮ้ยผมชอบกินกาแฟมากเลยแล้วก็จะเป็นแบบวิดีโอกาแฟเนี่ยเข้ามาผมคิดว่าก็จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูดีแล้วก็ มีประสิทธิภาพหรือว่าดูสวยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คิดว่าเว็บนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะชื่อว่า Pexels นะครับผมลองเข้าไปดูนะ search ได้หมดเลยสมมติถ้าผม search คำว่า Thailand สิสมมติถ้าใครอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับพวก ประเทศไทยอะไรเงี้ยท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเนี่ยสมมติถ้าเรา search คำว่า Thailand ก็จะมี พวกวิดีโอให้เราค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมเผื่อใครจะ ทำในเอ่อ ไอ จี Story หรือว่าทำในเอ่อ Facebook หรือว่าไอเอ่อ Instagram นะครับ มันก็คือจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมหรือว่าแนวตั้งนั่นเองเนาะก็สามารถที่จะใช้แนวตั้งเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ หรือเราสามารถที่จะไปที่ตรง photo ก็สามารถที่จะทำได้นะ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจเข้าเว็บ Unsplash แบบอันที่แล้วก็ ก็มาใช้เว็บ Pexels ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีทั้งรูปทั้งวิดีโอ แต่ผมมองว่าก็ใช้ทั้งสองเว็บไปแหละเนาะลองลองดูว่าเฮ้ยรูปเราชอบเว็บไหนมากกว่ากันนะครับผมก็เข้าไปลองลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเราดูในเรื่องของตัววิดีโอแล้วก็ตัวรูปกันไปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวเสียงเพลงกันบ้างนะครับสำหรับเสียงเพลงที่ผมแนะนำจริงๆมีเยอะเนาะแต่ผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะ work นะครับผมชื่อในช่อง ใน YouTube ที่เราให้เข้าไปดาวน์โหลดเนี่ยชื่อว่า Rock No Copyright Music นะครับผมถามว่าอันนี้มันเจ๋งกว่าอย่างอื่นยังไงเนาะคืออันเนี้ยสมมติถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูนะ มันจะมีลิงก์ตรง description ไว้ให้เราแล้วนะครับผม ตึ๊ดๆอยู่ไหนวะ อันอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีเดี๋ยวผมขอดูอีกอันเอาเป็นในนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ยสมมติถ้าเราดูที่ตรงใต้ description ของเขาเนาะก็จะมีนี่เลยเห็นไหมเขาเขียนว่า free download ตรงนี้นะครับผม free download นะสมมติถ้าเรากดคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะ เข้าไปที่หน้าสำหรับดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมคือ เมื่อก่อนเราอาจจะต้องแบบเฮ้ยเอาอันนี้แล้วก็ไปดูดใช่ไหมอาจจะไปหาเว็บไซต์ดูด ลงเขาเรียกว่าอะไรดูดคลิป YouTube ลงไปเป็น เอ็ม พี สาม อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับอันนี้ก็จะมีเว็บไซต์ให้ดาวน์โหลดได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญช่องนี้ค่อนข้างที่จะอัปเดตค่อนข้างบ่อยนะถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมหนึ่งวันที่ผ่านมาสองวันที่ผ่านมาสามวันที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นการอัปเดตเพลงค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็คิดว่า ช่องนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งเว็บเหมือนกันนะครับผมที่ค่อนข้างแนะนำนะชื่อว่า Mixkit นะครับ Mixkit นะก็ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงไปใช้งานได้แล้วก็ไม่ต้องแบบใส่อีมงอีเมลกรอกข้อมูลอะไรให้วุ่นวายเนาะสมมติถ้าเรากดฟังดูนะ สมมติถ้าเราจะดาวน์โหลดทำไงก็กดติ๊กดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องของเราเลยไม่ต้องไปกรอกอะไรให้มันวุ่นวายแล้วก็ดูดีนะครับผมสามารถที่จะ search พวกข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก mood and tone ต่างๆของเพลงที่เราต้องการใช้เนี่ย sad ก็ได้หรือว่า aggressive ก็ สามารถที่จะฟังก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้นั่นเองนะครับผมเครื่องมือต่อไปนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำสื่อนะก็จะเป็นในเรื่องของตัว Canva นะครับจริงๆใครที่ยังไม่ใช้ผมคิดว่าเราลองเข้าไปลองใช้ดูนะ Canva เนี่ยเอาไว้ทำอะไรถ้าเราเข้าไปที่เว็บ Canva เนี่ยมันเป็น template ในการทำกราฟิกสวยในระดับหนึ่งผมคิดว่าระดับหนึ่งถึงระดับบนๆเลยเนาะค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือฟรีด้วยจริงๆมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีก็แล้วแต่จะเลือกแล้วกันแต่ผมคิดว่าฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผมสมมุติแล้วกันเนาะสมมุติถ้าผมทำคลิปใน YouTube แล้วผมต้องการที่จะทำ thumbnail หรือว่าปกของ YouTube ทำยังไงนะครับผมอย่างอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบ template อะไรให้เราเลือกค่อนข้างเยอะสมมติถ้าผมอยากจะทำ รูปปกคลิปเป็นนี้แล้วกันเออผมทำคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย คือแบบตัว template ของมันเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัว Canva นะก็ลองลองเข้าไปเล่นดูฮะค่อนข้างที่จะมีอะไรให้กดเยอะนะครับผมเนี่ยรูปภาพพวกนี้หรือเราสามารถที่จะใช้เป็นวิดีโอก็สามารถที่จะใช้ได้นะอย่างเช่นอันเนี้ย เราสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอเข้ามาใส่ในตัว template เหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้เราได้ ตัวคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าสวยนะครับอาจจะไม่ต้องเอาไปทำในตัวปก YouTube ก็ได้นะอย่างสมมติถ้าเราพูดเกี่ยวกับพวกอ่ะสมมติถ้าผมพูดเกี่ยวกับหมาสมมติถ้าผมพูดเกี่ยวกับน้องหมาใช่ไหม ผมก็อาจจะแบบ เอาสไลด์ตรงเนี้ยขึ้นมาคั่นระหว่างที่ผมพูดเกี่ยวกับหมาเออเหมือนเป็นแบบ title ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นั่นเองนะสามารถที่จะแก้ไขต่างๆได้ ในเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมไม่ต้องโหลดโปรแกรมใดๆเพิ่มเติมนะเราลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับผมเว็บไซต์ Canva ครับเครื่องมือต่อไปนะครับชื่อว่า vidIQ นะครับผมก็เครื่องมือ vidIQ เนี่ยสามารถที่จะเอาไว้เช็คพวก keyword ต่างๆหรือว่าเช็คพวกช่องอื่นๆที่เขาใช้แท็กต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้อย่างเช่นสมมติถ้าผมเข้าไปดูในช่องของ Gordon Ramsay นะผมสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยเออ Gordon Ramsay เนี่ยใช้แท็กอะไรในวิดีโอใน YouTube นั่นเองนะครับก็สมมติถ้าใครแบบเฮ้ยอยากจะทำคลิปคอนเทนต์ลง YouTube ก็ลองลองศึกษาตัวโปรแกรม vidIQ เอาไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะบอกข้อมูลเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมสามารถจะดูได้ว่าเฮ้ยโอเค Gordon Ramsay ใช้แท็กอะไร Gordon Ramsay steak cook cookery อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ลองเราสามารถที่จะเอาพวกตัวเครื่องมือนี้ไปลองส่องๆช่องคนอื่นได้นะครับหรือเราสามารถที่จะเอามาค้นหา keyword ต่างๆได้ในตัวของโปรแกรม vidIQ นะครับผมสมมติถ้าผม search คำว่า แซด วี วัน แล้วกันเนาะเป็น Sony กล้อง Sony แซด วี วัน แล้วกันนะสมมติถ้าผม search เข้าไปเนี่ย เราก็จะสังเกตว่าเฮ้ยเอ่อ Sony แซด วี วัน เนี่ยมีการค้นหาต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอันเนี้ย Sony แซด วี วัน มีการค้นหาต่อเดือนค่อนข้างเยอะนะก็คือ สองแสน กว่าครั้งในแต่ละเดือนนะครับผมก็จะทำให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้คอนเทนต์สมมติถ้าเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ แซด วี วัน เนี่ยเออมันก็น่าจะมีโอกาสที่คนจะดูนั่นเองนะครับผมเราจะได้ดูว่าอ๋อมีปริมาณค้นหาอยู่พอสมควรนะก็สามารถที่จะเอาพวกข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจในการทำคอนเทนต์ได้นั่นเองนะครับผมก็ vidIQ เนี่ยก็จะก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ทั้งไม่ฟรีนะครับผมเราลองเข้าไปดูได้ละกันนะครับผมคิดว่าเครื่องมือนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำสื่อวิดีโอ YouTube Facebook Instagram ต่างๆนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับตัวเครื่องมือนี้โอเคครับผมก็มีทั้งหมด ห้า เครื่องมือเนาะที่ผมได้แนะนำกันไปนะครับผมเดี๋ยวเราทวนอีกรอบนะก็จะมี Unsplash นะครับผม Pexels นะครับแล้วก็ Canva นะครับแล้วก็ตัว Free Music นะครับผมใน YouTube นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นในเรื่องของ vidIQ นะครับผมก็คิดว่า ห้า เครื่องมือนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างสื่อได้อย่างดี แล้วก็ได้อย่างสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมก็ยังไง สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะแล้วก็ถ้าใครกำลังสนใจในเรื่องของคอร์สตัดต่อนะครับผมสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ KEM LIFE ดอท คอม ได้เลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปแล้วก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมมีความสุขกันมากๆนะครับสวัสดีครับ